อืมความจริงของจักรวาล เพศเมียเป็นเพศที่ เขาบอกว่าเพศผู้เนี่ยแข็งแรงใช่ป่ะแต่เพศเมียเนี่ยแข็งแกร่ง
<laughs>
เพราะฉะนั้นอย่าลิอาจ แต่ต้องถามผู้หญิงนะว่าเขาสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศหรือเปล่า ถ้าเขาสนับสนุนก็ซัดหน้าได้นะครับ เป็นเหี้ยอะไรขำอย่างเดียว เฮ้ยไม่ได้มาต้องกี่ปี
กูเอาตู้เย็นไปใส่ตู้เย็น
เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำอะไรนะ ทำทำไมให้เป็นสับเซตวะเอาไว้บ้านกู
โอ้ my god
อะไรกู
กูออกมาแล้วกูจะตาย
เฮ้ยปิดเกมทันไหมวะ
อะกลับเข้าบ้านดีกว่า
เลิกเล่นนะ
เอาละครับจบกันแค่นี้นะครับ
โอเคสวัสดีบ้าเหรอ
<laughs>
เรียกเพื่อนมาช่วยเลย คนอื่นไปไหนหมด
มามามาเก็บเก็บเก็บพรุ่งนี้จะเสร็จไหมอ่ะ
วันนี้แหละวันนี้
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไอ้หลักสูตรธรรมชาติมันน่าจะมีรถแทรกเตอร์ให้เรานะ
มีรถแทรกเตอร์ก็หนึ่งสองสามไม่ได้อะดิ
ได้ดิก็กดพร้อมกันนะบึ้นบึ้น
<laughs>
มันมีพวกอ้าว
อ้าว หนึ่งสองสาม
เฮ้ยกูแซงแล้วนะเว้ย
ไอ้ทำไมกูเก็บสามอันวะ จังไม่เก็บเก็บไป
เก็บเก็บไปไอ้เหี้ย มองจนตาลายแล้วเนี่ยไหนบอกนี่เกมปลูกผักไงไม่ใช่เกมเก็บผักไม่ใช่
เกมเก็บผักเลยเก็บมาครึ่งวันแล้วนะ แล้วมึงเอาของกูด้วยนะไอ้เหี้ย
อยู่มันเดินมาบังหน้าเลย
นี่ไงขนมใส่เข้าไป ในเครื่องทำชีสอ้าวกูดื่มเข้าไปหนึ่งอึกเลย
มุบมิบของเหรอ
<laughs> อร่อยละ
หน่อยแน่ ไม่เราต้องให้ความรักสัตว์ด้วยนะ
อะอะไรนะพูดพูดเหี้ยอะไร
ไอ้ยินลิ้นกูให้ความรักสัตว์ไง
แต่กูให้ความรักมันเองกูอัพ perk มา perk กูดี
เอ้า โอเคโอเค กำลังร้องเลยเมื่อกี้
เอ้ยอะไรวะ
วัวร้องไงอะไรนี่เราอะไรน่ะ เราหรือ
เฮ้ยแล้วหรือ
เฮ้ยตรงนี้ก็ยังขาดความรักเนี่ย
มีด้วยเหรอในนั้นอะ
เอามึงเข้าไปดูดิ
โอ้โหเต็มเลยเหี้ย
อันนี้เอ็นเอ็น มันใช่ต้นนั้นปะเอ็นเอ็นเชียนเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ ต้นไอเชี่ย
ไม่ใช่ปู่ของเราแม่งได้กำไรไตรมาสที่หกสิบสองสองล้านเลย
มันให้กินไข่เจียวเหรอแล้วทำไมมันใหญ่เท่าโตเลยวะเนี่ย พริกหวานแสนอร่อยมะเขือชุ่มฉ่ำเห็ดเข้มข้นชีสกลิ่นเตะจมูก เตะข้าวกันเลยได้ไหม
กูกูเนี่ยเตะจมูกอยู่อะ ไอ้เหี้ย
กูยังไม่เข้า cutscene เลยข้าวมึงเตะคุยเลยเนี่ย
อ้าว มึงหลอกกูเหรอ
ไม่หลอกกูเห็นมึงเดินวนอยู่เนี่ยเออมึงนั่งดิมึงนั่งดิประกอบเออโคตรเนียน
ครับ กูนั่ง นี่ เหมือนกูมากินกับเขา
โคตร เออ เหมือนเป็นตัวประกอบในฉาก เอ้ยเจ้าหนู เรียกใครอะ
เฮ้ยเขาเรียกกูป่ะเนี่ยเขาเรียกกูป่ะเนี่ย
ไม่รู้
เขาจะเรียกกูนะกูดูเป็นเจ้าหนูสุดแล้วเนี่ย
แล้วไหนกูอะ เอ้ากูไม่อยู่ในซีน
กูเห็นกูเด้ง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 เยอะ
เห็นเห็น แล้วทำไมกูไม่อยู่ในซีนวะ เลิกเด้งได้เลย
ไหนดูดิเฮ้ยแบตเตอรี่นี่ไงแบตเตอรี่
เอาต้องการเนี่ยเปลือกหอยสีรุ้งอ่ะ
เราต้องไปดูที่ทะเล
อืมแต่จำได้ว่ามันสปาวหน้าร้อนนะได้
อ้าว
องุ่นครับ
อ้าว
เอาเลย
เอาสปาหน้าร้อนเนี่ย
อะไร ไม่รู้อันนั้นตามความจำส่วนลึกของซิลิบิลัม
เฮีย
ตอนนี้กูจำอะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแม้แต่ หน้าเมียก็ยังจำไม่ได้เลยเนี่ยมีมีปลาไหลไหม
ปลาไหลหน้าบ้านไอ้กิม
โอเค
เออ ลืมไปเลยว่ากิมเคยเล่นด้วย
อะไรเนี่ย
กูกูยังนั่งนึกอยู่เลยหน้าบ้านกูกูเคยเล่นกับพวกมึงเหรอวะ
<laughs>
นี่ไงปลาไหลดาวทองกับปลาไหลโง่ๆตัวหนึ่ง
อ๋อปลาไหลโง่ๆมา
เหี้ยน้ำพักน้ำแรงกูเลยนะเว้ย
เออกูเก็บพริกไว้ให้ตั้งเยอะเลยนะ
เออ กูยังเก็บพริกไว้ให้มึงอยู่ร้อยเม็ดนะเนี่ย
เออ
ต้องกูเอาพริกมาทำอะไรวะ
เฮ้ย
มึงจะทำสไปซี่อิวไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอาไปขายปะ
ไหน ไหนปลาไหลไม่เห็นมีสักตัว
อยู่ในกล่องนี้เนี่ยมันหลบไปในต้นไม้นี่
กล่องลับอ่ะ
เออหลบไปในต้นไม้เฮียเนี่ยรู้เยอะ
เสร็จกู
<laughs> แต่กูรู้เยอะกว่า
ไม่รู้ได้ไง
กูเดินมาเปิดเฮ้ย
แพสซีฟพิเศษของกูรวมติดลบ
เฮ้ยกู เฮ้ย
มึงเฮ้ยอะไรนักหนา
<laughs> กูเก็บเมล็ดกาแฟมาสามเม็ดสี่เม็ดเนี่ย
มี อ่ะแล้วแล้วไงต่อ
กูจะเอาไปทำปุ๋ยได้ปะมันทำได้หรือว่ามันปลูกได้เลยปะ
มึงเปิดร้านกาแฟอะไรก็ได้งั้นนะ
เออกูสตาร์บัคมาเป็นสตาร์บอก
มันมันทำ <laughs> สตาร์บัคมันทำไอ้นี่ได้มันทำกาแฟกินได้ แล้วก็ปลูกเพิ่มได้อีก
นี่ไงกูปลูกเลยแข่งกับสตาร์บัค
เออปลูกเลยสควิดคิดอยู่ไหน
เฮ้ย
ออกมา
กูมาละ
จะออกไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกเฉยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแรกคืออะไรนะเสน่ห์จะตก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 แต่งห้องให้ อันที่สองหาข้ออ้างแล้วออกมาอันที่สามคือ ลองขอจูบเธอ เฮ้ยอันสุดท้ายนี่คืออะไรมันเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกูเลือกกันไหนที่หนึ่งสองสาม
สุดท้าย
โอเค
เฮ้ยไดโนเสาร์
เฮลี่ตกใจ จุบหน้าผากไปหนึ่งที
เฮ้ย เกิน
ฉันรอที่จะทำแบบนี้มานานแล้วแหมนางแผนร้าย เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเป้าหมายเราคือใครนะ แป๊บ
แปลก
แป๊บหนึ่งนะมีปิดไฟอีก
ๆเฮ้ยแย่ละ
โซเฟียเห็นนี่ต้อง
เออโชคไม่เคยอยู่ข้างข้างข้อข้างกูเลย
ของข้างของเอาเข้าเข้าเดี๋ยวไอ้เหี้ยเข้าเดี๋ยวนะวันนี้เทศกาลใช่ปะ
เออ
กูติดอยู่ในบ้านเฮลี่ถอนหายใจว่าฉันควรจะทำอะไรดีนะ เอ่อ
ควรจะปล่อยมันออกจากบ้านกันตอนเนี้ย
ใช่เอากูออกไปที่โซเฟียสิบดวงนั่นทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
What the fuck
อาร์เซโนวาเฮียเฮีย
ยังยังเหลือเพนนี่เนี่ย
แปลก
ไอ้ตัวมึงกระพริบตาด้วย
ๆก็จะถึง ฮะ ก็ใช่อ่ะดิ
ไม่กูเปิดเกิดไอ้นี่ไงเปิดอะไรเด็กพูดอะไรเนี่ยกูเปิดในเมนูแล้วมันกระพริบตาไง
มึงโลกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> กูไม่ได้ลบอย่าหาว่าไม่จริง
มึง ไอ้แค่อย่างนี้คนที่อยู่ในเมืองก็คือไม่ออกมาจากบ้านไงจนกว่าจะถึงเทศกาลนะ
อืมนั่นแหละความลับของผมกับตัน
แต่เราออกดิ
มันออกได้ที่ไหนอ่ะดูดิ
เดี๋ยวเราทำกิจกรรมไปเดี๋ยวมันเดินออกบ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ชัวร์ เอลลี่เอาออกไปด้วยเอลลี่ ขอร้อง
เรียบร้อยอยู่คนเดียว
ไม่เอมิลี่ยังอยู่
จบวันสวยๆเลยอ้าวกูเจอโซเฟียหวัดดี มีคนติดอยู่ในบ้าน
โทษฐานนอกใจอะ
เออโดนขังซะมึงอ่ะ
เอมิลี่เอาผมออกไปก่อน
โหอะไรวะเนี่ยไอ้บูมมูลวายบวกโชคเจ็ดเลยอะ
ใช่ทำไม
ทำเองได้ปะวะ
ได้ถ้ามีโซเฟียอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่รู้อะน่าจะ ถ้าถ้าแต่งงานกับโซเฟียน่าจะได้วิธีครับ
โอ้
ไม่รู้นะไม่รู้ เดาผมเชื่อว่าคดีนี้ ต้องมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นเลยเลยทำไมเวลามานานจังกูอยู่บ้านเขาจนเขากลับบ้านมาแล้วนี่ เฮ้ยนี่ไง กูนึกว่าออกไม่ได้แล้วแหละ
อ่าสวัสดี
เอาเอาสวัสดีนี่มันนี่มันเทียนกับไอ้กิมนี่มา
อ้าว
เอา
โอเค
โอเค
ไอ้เหี้ยมันอยู่บนเตียงแล้วเธอ
กูกำลังจะกดนอนเอานี่ไงโตแล้วเข้า
วันสุดท้ายเหรอ
ไอ้เหี้ยดูดิมาดู โอ้ โหไม่ใช่แค่ฟักทอง
ตัดออกดีกว่า
เดี๋ยวเอาเออโอ้ยทุกอย่างแม่งโตหมดเลย โอ้ ท้อและเลิกเล่น หมดกำลังใจเฮ้ยแต่แอปเปิลก็โตโอ้โห สุดยอด
พอดีพอดีพอดี
โอ้แม่งโตทุกอย่างเลยโอ้โห มีแต่เงินมันไม่โตสักที
ฮะ
ฮะ
เอานะหนึ่งสองสาม
เว้ยอยู่กับพี่อยู่มาแล้วพี่
เขาบอกว่าเขาทำอย่างอื่นได้แล้ว ยังมั้ง
กูเริ่มแยกเสียงสองคนนี้ไม่ออกแล้วนะโอ้โห
เนี่ยเรามาดูบ้านกูดิ
ได้เยอะอุ้ยแล้วมันลงโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้
เก็บไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวใครเอาปลาลีเจนไปใส่ตู้เย็น
อ๋อ
หน้าหนาวอะไรที่
หน้าหนาวที่กูหลุดไงล่ะอาบน้ำโชว์ เฮ้ยสบายใจจริงๆเลย ทำไมแม่งออกแต่สีเขียว หมดตัว
เก็บไข่ยังไข่โผ
กระตุกเล็ก
อันนี้อันนี้พี่ตื่นทำปะ
เอออันนี้พี่หลับทำมาทำมา
เอา เอาใครยึดทีวี
อยู่ดิอยู่ดิ
เฮ้ยเฮียแล้วเนี่ย
หนักหัวแปลก
ไอ้เฮียแม่งผุดออกมาเต็มเลย
ๆเดี๋ยวแมวจมกองหิมะ ไม่นะแมว ใครโทรมา
จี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 
ยังไม่ได้เซ็ต
อ๋อลุงเลวิส
มีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
นี่มึงยังไม่เลิกใส่กางเกงในกูอีกเหรอเนี่ย